เดียวกันนะ เอ็ม แอล ดับเบิลยู สิบแปด เป็นกางเกงสเวตเตอร์ค่ะ แต่ว่ารุ่นนี้เป็นรุ่น เอ บี ขออนุญาตเอามาทำรีวิวหน้าไลฟ์สดให้ได้ชมกันอีกนะลูกค้านะ ใครที่หาแนวกางเกง ผ้าสเวตเตอร์ที่ไม่บางเลยนะ รุ่นเนี้ยออก
ค่ะ
ออกผ้าสำลีออกผ้าหนาทรงสวยนะคะ ลูกค้าจ๋าแต่ว่ารุ่น เอ บี อ่ะเขาจะมีตำหนิในเรื่องของขุยผ้าหรือว่าเปื้อนเลอะเหลืองต้องซักทำความสะอาดมากกว่าเกรด A นิดนึงนะคะ มากกว่าเกรด A นิดนึง วันนี้ลูกใหญ่ แปดสิบ โลเนาะ เดี๋ยวทำเดี๋ยวให้ดูหน้าไลฟ์เลยนะคะ อืม
<coughs>
ให้วินถ่ายก่อน
ใช่ ขอถ่ายแป๊บนึง
ฝั่งนี้สวยๆ อืม
ขอเป็นรูปด้วย
อ่ะ เข้าตูด
<laughs> เสียบเข้าพอดี โอเค
คละชายหญิงเลย รุ่นนี้คละชายหญิงเลยค่ะพี่ค่ะ วิขอแอบดูตัวนี้ได้ไหม
ไหนอร่อย
เห็นสกรีนเห็นอะไรแล้วคือแบบแวะดูนิดนึง ลูกค้างานงานแพนด้า
<laughs>
มีความรู้สึกว่ามันจะได้ความงานแพนด้ากับเชอรี่ โรงงานเดียวกันนะ บางทีแอดพลอยจะติดติดเรียกแพนด้า
ใช่
โรงงานเดียวกัน ลูกค้างานงานกางเกงสเวตเตอร์ที่แบบ
อุ้ย
แฟชั่นอะ แฟชั่น นะคะ นี่สาม
นี่
ดี แบบเนี้ย
มีงานติดงานว้าย
นี่ นี่เห็นไหม What
What
คือเน้นเน้นเน้นสไตล์แฟชั่นลูกค้า รุ่นนี้อาจจะไม่ได้เน้นแบรนด์กีฬาติดเหมือนพวกรุ่นพี่งานญี่ปุ่น
ใช่ค่ะ
นะคะ แต่เน้นไปที่แบบทรงเขาสวยเนี่ยเห็นไหม
ทรงสวยทรงแฟชั่น
เห็นไหม ให้ดูทรงนะแม่เห็นปะ ทรงขาจ้ำทรงสวยนะคะติด เอ บี จะติดสีดำเยอะหน่อยตามที่แม่เห็นชั้นผ้าเนี่ยเห็นปะพอไกลไกลกล้องอ่ะแม่ผ้าไม่ได้เฟดเก่าขนาดนั้นนะนะคะ ผ้ายังสดผ้ามันยังใหม่อยู่อ่ะลูกค้าอาจจะมีสีเฟดเฟดผสมบ้าง นะคะ เล็กน้อยแต่คือดูดิแกมันเป็นเฟดที่สวยอ่ะ
ว้าว
ขาจ้ำแบบพองๆขาจ้ำแบบสวยนะคะ ลูกค้าแล้วเอวยางตายอ่ะยังไม่ไม่ค่อยติดนะ เอ บี แบบที่ยางตายหรือยางเสียน้อยค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของขุยผ้าขนผ้านิดนึง แล้วก็ เปื้อนเลอะนะคะ ถ้าเจอตัวเทาๆหรือขาเลอะเดี๋ยวหนูโชว์ให้ดูนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวโชว์ให้ดูนะ แปดสิบโลรุ่นนี้นะคะแปดสิบกิโลค่ะพี่ขา
อุ๊ยอันนี้เอลแฟชั่นเลย
เห็นไหมสวยไหม ราคาเบาด้วย ยกสอบแปดสิบโลราคาเท่าไหร่น้องเซน
สองพันเก้า
สองพันเก้าร้อย บาทค่ะพี่ยกลูกใหญ่ ยกลูกใหญ่ๆแบบเนี้ยนะ สองพันเก้าร้อย บาทไซส์ใหญ่มากดูเดี๋ยว นะคะ สองพันเก้าร้อย พี่ขาใครที่เอาไปแล้วโยนเข้าเครื่องซักผ้าอยู่แล้วหายห่วงหนูบอกเลยนะคะ ใครเอาไปแล้วโยนเข้าเครื่องซักผ้าคลีนอยู่แล้ว บ้านพี่เอาไปยังไงก็ซักก่อนน้องค่ะก่อนขาย
อันเดอ ร์
สบายคุณพี่สบายหายห่วงเลย เพราะว่า เนื้อผ้ามันมันแค่แบบเหมือนเปิดฝุ่นนิดนึง
ใช่แล้ว
ได้ clean สักรอบนึงเก็บขุยผ้าก็คือ
วิสวย
เทียบมือหนึ่ง เทียบชนงานเกรด A ได้เลยคุณพี่ขาดูสิน่ารักมากไปเก็บฝุ่นเก็บฝุ่นนิดนึงนะคะ งานแฟชั่นอ่ะมันผสมไปเยอะ นี่นี่หนูให้ดูเลยเห็นไหมเห็นไหมแม่เห็นอะไรปะน่ารัก นี่แล้วแปดสิบกิโลสังเกตนะคะพี่พี่ขาตัวนี้ผ้าจะออกหนา ผ้าจะออกแบบเป็นงานผ้าที่มันอยู่ทรงอะผ้าที่มันเป็นทรงนิดนึง มันจะไม่ได้ออกเป็นผ้าบางเหมือนเสื้อยืดหรือว่าผ้าเกล็ดปลามีผสมนะ แต่ว่าน้อยนะคะ รุ่น เอ บี จะน้อยจะเน้นผ้าเนื้อดีหน่อย ผ้าเนื้อแน่นๆนิดนึงนะคะ ลูกค้าขา
นี่
เนี่ย
สีเทา
สีเทา แล้วรวมชายหญิง ใครมาอยากได้งานแบบว่าขาจ้ำเบอร์สวยๆ หรือว่ากางเกงสเวตเตอร์นะคะ ลูกค้าเอาได้เลยอุ้ยอันนี้สวยอ่ะ อันนี้ขาใหญ่มาก พี่
ขาแบบแฟชั่น
แกขาใหญ่มาก เก็บขนผ้านิดเดียว นิดเดียวเลยค่ะพี่นะคะ ขออีกนิดนึงนะ ขอเก็บรีวิวอีกนิดนึง เพราะว่าตัวสวยๆเยอะ โอ้โห
เนี่ย อุ้ยแต่งขาสวยมากตัวนี้
แม่ในกล้องมันอาจจะดูฝ้าๆจ้าๆนิดนึงนะ เออ
สีดำ
เพราะว่ามันเป็นสีดำแล้วมันแบบว่ามัน
ดูขาสิ
สะท้อนไฟหน่อยดูดิ ขาสวย พี่ ขาจ้ำขาปล่อยผสมเลย แต่ออกทรงวัยรุ่น
อุ้ย สวยมาก
โอ้โห สวยเลย
พี่พ่อขอถ่ายรูปหน่อย
ได้ ทรงวัยรุ่น ทรงพระวัยรุ่นมาก
แป๊บนึงนะ
<laughs> แปดสิบโล สองพันเก้าร้อย
โอเค
ราคาเท่ากับ สี่สิบห้า โลเกรด A ถ้ารุ่นเนี้ยอยากได้เกรด A ราคาอยู่ที่ สองพันห้าร้อย หรือ สองพันเก้าร้อย เนี่ยน้องพลอย ราคาประมาณนี้
ค่ะ
ลูกค้า ราคาประมาณนี้ ถ้าใครแบบหุยซักซ่อมได้นะแม่ เล่นเกรด B สบายเลย เพราะว่าราคาเหมือนเหมือนได้หนึ่งแถมหนึ่งอ่ะเหมือนซื้อ
ถูกต้อง
A แล้วหนึ่งแถมหนึ่ง แต่อันนี้เป็นรุ่นเกรด B เนี่ยแม่ดูดิ ผ้าโคตรแน่นเลยแม่ดูนะ ผ้าน้องพลอยจับให้ดูผ้าแน่นๆสวยๆเลย ขาจ้ำอุ้ยแปดสิบโลนี้ประมาณกี่ตัววะเนี่ย น่าจะน่าจะประมาณร้อยปลายๆค่ะพี่ ร้อยหกสิบร้อยแปดสิบ ประมาณนะประมาณนะคะ ถ้าสี่สิบห้าโลอยู่ประมาณเจ็ดสิบกว่าตัว เจ็ดสิบตัวบวกลบนะคะ รุ่นนี้ก็อ่ะร้อยร้อยห้าร้อยหกสิบแล้วกันอาตีต่ำๆไว้ให้ลูกค้าก่อน
ค่ะ
นะคะ เนี่ยทรงคาโก้
อุ้ยทรงคาโก้
พี่แล้วเป็นสไตล์แบบผู้ชายออกฉ่ำฉ่ำเลยนะ นี่ยังไม่ได้รีดนะแม่นะ ยังไม่ได้รีดเลยเปิดสดๆเลย งานจากในกระสอบเลยค่ะ สิบลูกยี่สิบลูกว่ามาเฮ้ยมีว่าบาปมีติดบางนิดนึงเดี๋ยวเป็นทรงแฟชั่นอย่างนี้เห็นไหมแม่ เนี่ยถ้าบางจะเป็นประมาณนี้เลย พี่ญี่ปุ่นจะออกเป็นสเต็ปผ้าประมาณนี้เยอะหน่อยนะคะ ใครชอบงานผ้าแน่นๆ ทรงแน่นๆ ทรงสวยๆนะคะ แนะนำให้เปิดรุ่น เอ บี เอ บี ได้เลย เอ บี ได้เลย ใส่เป็นกางเกงนอน กางเกงจ็อกกิ้งนะ กางเกงเอ่อ อุ๊ย เควินเหรอ
feel แฟชั่นอะไรแบบนี้ก็ได้
อุ๊ย
อะไรเอ่ย
เควินไคนะคะ
อุ้ยขอถ่ายป้ายเลย
ซี เค แท้เปล่าไม่รู้
นั่นนะไอพอขอป้ายอีกทีนะ
ได้นี่สวยลูกค้า นี่เห็นไหม Calvin Klein แบรนด์ออกให้ลุ้น มีพวกแบบงานผ่าข้างด้วยนะ แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะขาขาแบบผ่าออกข้าง
ขาข้างแฟชั่น
ทรงแฟชั่น feel นั้น อุ้ยอันนี้สีเทาๆ อุ้ยเอาจริงยังไม่ค่อยเจอแบบเลอะเหลืองนะ เดี๋ยวถ้าเจอแล้วจะโชว์ให้ดูนะแม่ เต็มที่คือขุยผ้านะ แต่ตัวนี้ไม่มีนะ ตัวนี้ไม่มีตัวนี้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ เอบี
ค่ะ
เอ บี ไม่ใช่ B ล้วนนะแม่ เอ บี แต่ไม่ใช่ B ล้วนนะ แปลว่าแม่ยังได้ลุ้นงานหัวงานเกรด A
ใช่
นะคะ งานหัวงานเกรด A งานแบบว่าใหม่ฉ่ำมงลงมีนะคะลุ้นได้นี่อย่างตัวนี้นี่ตัวนี้น้องพลอยให้ดูเลยตัวนี้สวยอุ้ยตัวนี้ของแบรนด์หรือเปล่าไม่รู้
เออสวย
ไม่แบรนด์นะ แต่ว่าเนี่ยแม่เห็นป้ามันจะมีแบบ เหมือนเลอะนิดนึง เลอะนิดนึง ในกล้องอาจจะมองไม่เห็นนะแม่ ซักเลย ซัก clean ทำความสะอาดได้เลยคุณพี่นะคะอย่างที่นุ้งบอกอะ ถ้าเอาไปแล้วซักอยู่แล้ว เอาไปแล้วโยนเข้าเครื่องอยู่แล้วตัว เอ บี คือหมดหมดปัญหาหายห่วงคุณแม่เอาไปได้เลย ยกลูก แปดสิบ โลแค่ สองพันเก้าร้อย นะคะ แค่ สองพันเก้าร้อย บาท ลูกค้าตกเฉลี่ยประมาณกี่ได้ทุนประมาณเท่าไหร่ น้องเซนแล้วขาพองขาขาใหญ่ค่ะ เราร้อยห้าสิบตัว เอาสักร้อยห้าสิบตัวก่อน นะคะ ประมาณร้อยห้าสิบตัวนะแม่ น้องพลอยหารต่ำให้ก่อนเลย ประมาณ สิบเก้า บาท ทุนให้เลยประมาณ สิบเก้า บาท แต่ว่าผ้าแน่นนะแม่
ใช่ยางยังดีด้วย
เป็น เป็นทุนราคาที่แบบเอวเสียน้อยผ้าแน่นๆ
เออ
ทรงสวยแล้วออกทรงแฟชั่นเท่านั้นเลย ไปซักไปคลีนสักนิดหนึ่งลูกค้านะคะ ขึ้น ห้าสิบ ขึ้น ห้าสิบเก้า ขึ้น แปดสิบเก้า ขึ้นร้อย แล้วแต่แม่เลย แล้วออกไซส์ใหญ่ทรงแฟชั่นเยอะเนี่ยดูดิ ลูกค้า หนูเห็นขายร้อยหนึ่งตลาดนัด ขายร้อยมีงานแบบทำแล้วเสร็จแล้วอะไร ลูกค้าค่ะ ลองดู ลองดู ใครหากางเกงสเวตเตอร์นะ ใครหากางเกงสเวตเตอร์นะแม่นะ
สวย
แปดสิบโลสวยๆ ลองเบอร์นี้นะคะ ราคาถูก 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 เสีย เอ บี เอาจริง
อุ้ยขา
เออ
ขาน่ารักมาก
มันมีแบบ มันมีสี fade แหละ มันมีสี fade มันอาจจะไม่ได้ผ้าสดทุกตัวเหมือนพวกเกรด A นะ มีสี fade แต่ว่าเป็น fade ที่ไม่แย่เลยนะ เนี่ยแม่ดูดิ fade สวยนะ fade มันเป็นไซส์ผู้ชายอ่ะแม่ fade มาแล้วเป็นไซส์ผู้ชายอย่างเงี้ย ขาจ้ำทรงผ้าแน่นๆอย่างเงี้ยค่ะ ลูกค้า เออ ยังสวยอยู่เลย เนี่ยอย่างเงี้ย ลูกค้าขา สองพันเก้า สองพันเก้า แต่ก็ต้องแจ้งลูกค้าเนาะว่า ว่ามันไม่เหมือนตัวเกรด A พี่ โอ้โห แต่ถ้าใครเปิดงานญี่ปุ่นแล้วมาเปิดตัวนี้ โอ้โห กรี๊ดตาย
ใช่ เอาจริง
กรี๊ดตายเลยอะ
ถ้าถ้าไม่ได้ซีเรียสว่าต้องแบบแบรนด์หนักๆนะแม่
ต้องแบนอะเออ
ตัวเนี้ยแม่เล่นไปคือทำน้อยอยู่นะถ้าพูดถึงอะ
โอ้โห
เอ บีถือว่าทำน้อย
ก็ถึงบอก เอาไปแล้วโยนเครื่องเข้าเครื่องซักผ้าอยู่แล้วแม่จบเลย
ใช
จบเล่ยสีตกก็น้อยนะคะขุยผ้าถ้าซักออกมาพวกนี้ขุยผ้ามันต้องเก็บอยู่แล้วไงแม่นะเออขุยผ้าอะไรพวกนี้ต้องเก็บต้องเก็บงานอยู่แล้ว
ผ้าผ้าแบบแน่นยางแน่นนะแม่นะ
ใช่
ตัวเนี้ย
ใช่ ผ้าแน่นผ้าหนาสวยยางเอว เต็มที่เต็มกราฟติดพวกเชือกหายยางตายน้อยมากลูกค้าน้อยมากอยากให้ลองเนี่ยสีเฟดอย่างเงี้ยมียังมีติดไปบ้าง
อุ้ยไซส์ดี เนี่ยแบบนี้จะตีเป็น B นะ
เออยี่สิบบาท
<laughs>
สามสิบบาทลงไป่
ใช
เลยเนี่ยแล้วหัวไซส์ใหญ่ๆหนูให้ดูนะไม่ได้เล็กนะแม่ เอวครึ่งหนึ่งี
ไซส์ด
ไซส์ผู้ชายทั้งนั้นเลยนะลูกค้าแล้วหายากนะเบอร์ที่ออกไซส์ใหญ่ๆเยอะอะออกไซส์ใหญ่ๆเยอะหายากเชียร์นะคะเชียร์ให้ลองดูลองเล่นดูลูกค้าราคามันเบาแปดสิบโลแค่ สองพันเก้าร้อย จากปกติถ้าเกรด A จะสี่สิบห้าโลด้วยนะ สองพันห้าร้อย สองพันเก้าร้อย แล้วพี่นะคะ B มีตำหนิบ้างเก็บบ้างต้องไปเก็บอยู่แล้วมีเอาไปเลยเลยหรือไปแล้วพี่ไม่ได้ขายแพงนะคะทุนถูกยกสอบแปดสิบโลแค่ สองพันเก้าร้อย เอาไปเลยลูกค้านี่จะหมดแล้วจะหมดลูกแล้วแม่ยังไม่ยังไม่เจอตัวแบบเละเลยนะ ยังไม่เจอตัวเละเลยนะแล้วมีแต่แบบหูมีแต่งานอย่างเงี้ยป้ายแฟชั่นเห็นไหมสไตล์แล้วแม่ดูผ้าแน่นอย่างเงี้ย
เออ สวยๆเลย
โอ้โหช่ำ ลูกรีวิว on top ส่วนลดให้อีกสองร้อย
ค่ะ
สามร้อย
ให้สามร้อยลูกใหญ่
ลูกใหญ่ลูกใหญ่ลูกใหญ่สามร้อยเหลือ สองพันหกร้อย นะคะ
ค่ะ
ใครจะเอาก้อนรีวิวแม่กางเกงสวย
จอจานหนึ่งแปดนะแม่นะ
ๆรหัส ซี เอฟ จอจานหนึ่งแปดเลยค่ะ
มาได้เลย
นะรหัส ซี เอฟ จอจานหนึ่งแปดได้เลยลูกค้า ทรงคาโก้ก็มีหลุดนี่สกรีนหน้าขาอย่างนี้เลย
ว้าวแล้วสีสกรีนยังใหม่สดอยู่เลยอะ
เห็นไหม สวยด้วย ลูกค้า ลูกใหม่ สองพันเก้าร้อย นะถ้าลูกใหม่จะยังไม่มีโปรนะคะลูกค้าลูกใหม่อาจจะยังไม่ได้มีโปรโมชั่นเด้อลูกใหม่จอจานหนึ่งเก้าค่ะ
ค่ะ
ลูกใหม่จอจานหนึ่งเก้านะคะลูกใหม่จอจานหนึ่งเก้านี่สีเทาสวยข้างหลังเป็น สกรีนตูดมาอีกแล้ว งานฟอนต์จะเยอะหน่อยสังเกตไหมแม่ฟอนต์ที่ขาฟอนต์กระเป๋า หน้าหลังอุ้ยตัวนี้ไปเก็บขุยนิดนึง Calvin Klein นี่สวยทรงผู้ชายค่ะ เปอร์เซ็นต์ผู้ชายออกเยอะเหมือนกัน
ค่ะ
รุ่นนี้เบอร์นี้
ขายอุ้ย sorry
เปอร์เซ็นต์ผู้ชายออกเยอะเลย นี่ตัวสิฟอนต์เต็มหน้าขาแล้วไซส์แบบ ผู้หญิงใส่ก็เป็น feel oversize หรือผู้ชายก็ขายขายได้นะคะ อันนี้รุ่น เอ บี นะ ไม่ใช่ A นะแม่ เอ บี นะ เอ บี นะ แต่ราคาคือจึ้งแล้วแล้วงานสเปคออกดีว้าย Adidas ไอพิงแด
อุ้ยสีแดงสะใจมาก
ง
โอ้โห
สาแก่ใจมาก แดงสดไปเลย คุณแม่ นี่
<laughs> เราเป็นทานปล่อยแบบ
นี่ โคตรจึ้ง
โชว์ผ้า
โซจึ้งโซอุ้ยอันนี้คิ้วเลย ให้ดูก่อน
อุ้ยน่ารัก
น่ารักมากอุลผ้าแน่นเนี่ย ดึงยางให้ดู ยางกรอบยางตายน้อยมาก สิ่งที่ยากที่สุดในการขายกางเกงพวกนี้ก็คือถ้าเอวเสียเอวตายเนี่ย บางทีแม่หาร้านซ่อมยาก ขุยยังเก็บได้นะ ซักยังเพื่อนเลยยังซักได้ แต่ถ้ายางเสียยางตายนี่คือจบเลย ถูกไหมถูกไหมแม่ <laughs> มีใครเป็นเหมือนหนูไหมบางทีเจอกางเกงยางตายหนูยังแบบโอ้ ฉันไปซื้อใหม่ดีกว่า
อืมไม่ทำแล้ว
ฉันไม่ทำแล้วฉันซื้อใหม่เลยนะคะตัวนี้สวยสวยเลยในราคา สองพันเก้าร้อย อ่ะแม่นะคะซักคลีนแยกหัวหางให้